อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ขี่มาฟุกมิ้มอยู่ข้างๆกันนะครับ ตรงโน้นพุ่มหนึ่ง พุ่มนั้นน่ะรังหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้รังหนึ่งนะครับ ก็ถ้าหัวน้ำนะครับผมถ้าหัวน้ำดีขนาดเนี้ย นะครับแสดงว่าพื้นที่แถวเนี้ย ต้องมีอีกนะครับแล้วมันก็จะลงหลายรังนะครับผม พวกนี้แหล่งอาหารตรงไหนมันมันจะไปลงตรงนั้นเยอะนะครับ สวยๆนะครับอย่างเงี้ยผมขอหมดนะครับเพราะว่ามันขาวเนาะ เนี่ยรังแบบเนี้ย นี่ก็เหมือนกันนะครับอายุรังนี้ถ้าให้เปรียบถ้าเป็นผึ้งหลวงนะสมมุติผึ้งหลวงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถึงว่ากันว่ามิ้มอย่างเงี้ยเกาะมากี่วัน ผึ้งหลวงอย่างถ้าเต็มขนาดนี้นะครับตกประมาณสิบแปดวันนะครับผมเนี่ย ถ้าพื้นที่อาหารดีสิบแปดวันเนี่ยจะเต็มอย่างนี้เลย สิบแปดถึงยี่สิบวันนะครับจากวันเกาะ หัวน้ำก็จะเต็มถ้าพื้นที่ดีๆนะครับ ตัวกำลังกินขาวโจ๊ะนะครับ ส่วนหลังนี้เกาะก่อนสังเกต เห็นมีที่ล้างไหมครับอ่ามันเริ่มถอดถ้าเป็นผึ้งหลวงยี่สิบห้าวัน เนี่ยนะครับยี่สิบห้าวันขึ้น หรือยี่สิบห้าวันมันจะเริ่มถอดนิดๆตรงนั้นนะ แล้วก็มันก็จะไล่หัวดำหมดเลยกลางๆรังนะครับ ก็ถือว่ามันจะได้ชายอ่อนที่กำลังกินแบบ เนี่ยแค่เตี้ยวเนี้ย พูดถึงนะแต่ตอนนี้หัวดำหมดเลย นะครับยี่สิบห้าวันถ้าเป็นผึ้งหลวงนะ แต่ถ้ามิ้มไว้นะครับ อันนี้ไม่ถึงยี่สิบวันนะครับผมทรงแบบนี้ไม่ถึงเลย นะครับ มันแปลกนะมิ้มทีมมิ้มเนี่ยทำรังไวมากเลยนะครับบางทีสิบวันเนี่ยไปดูโอ้โหเต็มเลยนะครับ ประมาณนั้นขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับ อันนี้ก็ประมาณสักสิบวันนะครับมิ้มนะครับตั้งแต่วันเกาะนะครับคือมันจะหยอดไวมากนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราดูที่อื่นต่อ คลองนี้ยังเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับ ปีก่อนนะเดือนห้าผมมาตีเยอะแยะเลยแถวนี้นะครับ แต่ต้องบอกกันว่าไม่มีป่าอ้อยนะครับผมแถวเนี้ยมีหลายท่านบอกว่า ไปตีผึ้งตามป่าอ้อยไหมอะไรไหมนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ที่ผมไปตีมันเป็น บางทีเป็นทุ่งนาล้างนะครับผมเออมันไม่มีหรอกนะครับ ที่เขาหาว่าน้ำผึ้งเป็นไข่เป็นน้ำผึ้งป่าอ้อยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับตกผนึกเป็นน้ำผึ้งป่าอ้อยไม่ใช่แต่ถ้าใช่มันก็มีส่วนเป็น แต่ที่ผมไป สมมุติที่ผมไปอะอย่างเลยไม่มีป่าอ้อยอย่างพิจิตรทุ่งนาล้างไม่มีป่าอ้อยเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับมันก็เป็นไข่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นน้ำผึ้งสดอ่ะมันเป็นไข่ผึ้งหลวงนะ ผึ้งมิ้มก็เป็นนะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าน้ำอะไรนะครับผมน้ำผึ้งนะครับป่าไหนนะครับ มันก็มีส่วนที่จะเป็นไขใช้เวลาในการที่ว่าพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่บางเกสรบางอย่างมันก็เป็นยากนะครับ แต่ถ้าเราไปทำให้สุกหรือว่าไปพัชเจอไรซ์อย่างที่ผมทำให้ให้ดูในคลิปอ่ะ อันนั้นอ่ะแทบจะไม่เป็นเลยนะครับผมตอนนี้ผมแช่พิสูจน์ให้ดูอยู่นะไอ้ที่ เอาเป็นที่เป็นไข่แล้วมามาต้มให้สุกระเหยชื้นให้มันเหนียว ทีเนี้ยมันก็จะไม่เป็นไข่แล้วผมก็ขยักไว้อีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในนั้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับเรื่องน้ำผึ้งยังมีอีกเยอะแยะนะครับผมบางคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ เถียงข้างๆครูนะครับผม ว่าง้นตี้อย่างนี้ตี้นะครับผมที่เรามาเล่าให้ฟังนี่หมายความว่า เราตีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับผม เราทำไมถึงรู้ว่าน้ำผึ้งมันเป็นยังไงยังไงเนี่ยนะครับ แต่การทดสอบของแต่ละที่แต่ละคนน่ะ ไม่เถียงนะครับผม เพราะว่าเออจะเป็นน้ำผึ้ง ที่มันแบบ เหนียวเหนียว อะไรอย่างเงี้ยเออส่วนมากเขาจะพิสูจน์กันอย่างนั้น แต่ถ้าถ้าเราทั้งเง่าผมมันตีทั้งปีทั้งชาตินะครับผม ปีทั้งชาติเนี่ยหมายความว่า ตีทุกเดือนอ่ะพูดง่ายๆผึ้งทำรังทุกเดือนนะครับผม น้ำมันก็เลยแตกต่างกันไป เหลวมั่งเหนียวมั่งใสมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย แล้วแต่ดอก ต่างๆนะครับผมที่มันจะออกในฤดูนั้นๆเราก็เลยบอกนึงบอกว่าจะเอาของผมไปพิสูจน์ เอาหน้าฝนไปพิสูจน์เงี้ยมันไม่ได้นะครับขอบคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ